สวัสดีค่ะ พบกับลุงม้าหาเรื่องนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งกับช่างภาพชื่อดังนะคะ คุณสานิตค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมาตามกองนะครับ เนื่องจากว่าพี่ชายของคุณเติ้ลนะครับ พิธีกรของเรามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ
เออ นี่นี่นี่ วันนี้เหมือนไปฟิตเนสแน่นอน น้ำหนักน่าจะลดไปประมาณโลครึ่ง
น้ำแค่น้ำทั้งนั้นแหละที่ออกไป
น้ำออก ไม่งั้นขอลงมาขั้นหนึ่งโบไม่งั้นโบมานั่งไม่ได้อ่าโอเค เออ นี่แหละ เออ มีเพื่อนว่ะ โอ้ได้ feel เออดี
ทีมงานของคุณสานิตเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกันสามคนด้วยกันนะครับ ก็จะมีคุณสานิต แล้วก็มีน้องปืนแล้วก็น้องเจมส์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันทีละคน
ไงว่าพี่เขาทำอะไร
อ๋อเป็นถือถือ reflect ครับ
อ๋อถือ reflect ซึ่งสำคัญมากเพราะจะทำให้เราหน้าผ่องตลอดเวลานะคะ
จริงๆเราจะไม่ร้อนเมื่ออยู่ใกล้เขา
ใช่แล้วถ้าไม่ร้อนเราก็จะสบาย โอเค
ถือ reflect นะครับ ก็คือทำให้แบบเนี่ยสว่างขึ้นนะครับ นอกจากการถือ reflect นะครับเขาก็จะมาคอยบังแดดให้บ่าวสาวด้วยในระหว่างที่บีบงานนะครับ ก็จะได้ไม่ร้อนจนเกินไป และนี่คือน้องเจมส์นะครับ เสื้อดำที่ใส่ hood อยู่นะครับ น้องเจมส์ก็จะเป็นผู้ช่วยช่างภาพนะครับ แล้วก็จะมีเลนส์ทั้งหมดอยู่รอบตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีลำโพงติดอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ คอยเปิดเพลงสร้างบรรยากาศตลอดนะครับ นอกจาก พกเลนส์แล้วเปิดเพลงแล้วก็ยังจะเป็นแบบที่เอาไว้วัดแสงด้วยนะครับ วัดมุม ก็ทำให้บ่าวสาวเนี่ยไม่ต้องไปยืนตากแดดนะครับ
เต็มสูบเลยนะครับ เออ
การถ่ายรูปนะครับ ก็จะเดินไปตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็แวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับ โดยคุณสานิตเขาก็จะดูว่ามุมไหนน่าถ่ายนะครับ แล้วก็จะบอกให้หยุดถ่ายนะครับ
แปดห้ามา
พอเห็นมุมที่มันน่าถ่ายเนี่ยเขาก็จะมาคอยบีบว่าให้ทำอะไรบ้างนะครับ เราก็จะถ่ายรูปให้
เท้าสาว โอ้โหป้ามา เฮ้ยเฮ้ยโอเคแค่มองกล้องพอ เอ๊ะโอเคลงได้ลงได้
ค่ะ แล้วก็ระหว่างพักเที่ยงนะคะ เราก็แวะมาที่ร้าน Mercy Papa ค่ะ ในเพชรบุรีนะคะ ฮะไม่เหรอคุณต้องแขวนด้วยเหรอ
ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ แต่ผู้หญิง
หนักไหมคะ อันนี้คือมีเลนส์กี่ตัวคะ
หนึ่งสองสามห้าตัวครับ
ห้าตัวมีทุกช่วงรอแล้วก็มีลำโพงด้วยเพราะเป็น music director
แบต แบตเมมสายนู่นสายนี่ครบครับ
ครบ เมื่อยคอไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เมื่อย
ชินแล้วชินแล้ว
จริงเหรอคุณต้องแบกจริงเหรอ
จริงเหรอกูต้องแบกจริงเหรอ
ถ้าหล่นปึ๊บ นี่นะคะ ถ้าอยากจะเป็นทีมมืออาชีพนะคะ ต้องฝึกคลองให้เป็น สบาย สบาย
นิดเดียวไม่หนักไม่หนัก
แป๊บเดียวอะได้แต่นานๆไม่ไหวนะคะ นี่สุดยอดเจ๋งอะ ค่ะนี่นะคะช่างภาพพรีเวดดิ้งของเรานะคะฮอตที่สุดคิวแน่นสุดๆนะคะ
จะส่งผม
เราสามเออชื่อสานิตนะคะ เราสามารถติดตามผลงานสานิตได้จากไหนบ้างคะ
สานิตครับ จริงๆก็ Facebook เป็นหลักครับ จริงๆมีเว็บไซต์แต่ว่าไม่ได้ใช้นานแล้วก็มาเป็น
อืม
Facebook slash sanit portfolio ครับ
อ๋อซึ่งเอ่อติดตามผลงานเช็คคิวถ่ายภาพก็ได้จากที่นี่
อืม ใช่ช่วงนี้โล่งเลย
เออ โลก <laughs> ว่าเจอโควิดไป
<laughs> เพราะว่า เลื่อนยับใช่
อ๋อ แต่เดี๋ยวทุกคนก็คงกลับมา
ก็หวังว่าหวังว่า
อืมแล้วปกติถ่ายคือถนัดเป็นแนวแบบ street อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเน้นแนว street แบบว่าเดินไปเรื่อยๆหาอะไรถ่ายระหว่างทางไปเรื่อย
อ๋อ อืม นี่คือเริ่มถ่ายมานานหรือยังคะ
ๆโหจริงๆเริ่ม เริ่มตั้งแต่ตอนอยู่มมห้ามหกรับงานครั้งแรกจริงๆตอนมหกเลยเป็นงานพวกรับปริญญาสมัยนั้นยังกล้องฟิล์มอยู่เลย
อืม อ๋อ โหเจ๋งอ่ะ
ใช่แล้วก็ค่อย
อืม
ค่อยๆ ปั้นมาเรื่อยตอนแรกเคยปฏิญาณไว้ว่าจะไม่ใช้กล้องดิจิตอล
อืม
เออแต่ไม่รอดเพราะเพื่อนมีกล้องดิจิตอลหมด
ก็เข้าใจ เออ
งานก็แห่ไปตรงนั้นหมด
เออ แต่ด้วยเทคโนโลยีเนาะดิจิตอลก็ทำให้ง่ายขึ้น
ใช่เออก็เลยก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆตอนนี้เป็นนิคอนครับ
อ๋อ อันนี้คือใช้กล้องอะไรคะ อ๋อ
ดี ห้า
อ๋อ คู่ใจ
หัวใจ
แล้วเวลาออกกองทีนึงนี่คือต้องมีเลนส์ไปประมาณกี่ตัวคะ
เลนส์ครับมีหลายตัวสิบสี่ยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่ใช่ไหมสองตัวสามห้าห้าแปดแปดห้าห้าตัวห้าตัว
อืมห้าตัวครบทุกช่วง
ใช่ครบทุกช่วงเดินเน้นเน้นเลนส์
ครอบคลุม
fix เป็นหลัก
อ๋อ คือภาพมันจะคมกว่าสวยกว่า
มันได้ใสได้ใสใช่
อ๋อ โอเค ต้องถามอะไรปะ
แล้ว
เอ่อ คู่บ่าวสาวที่จะมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาต้องเตรียมตัวอะไรมาก่อน เพราะว่าแบบ
เออ
ได้ได้ฟังมาก่อนมาคือแบบต้องร้องขอชีวิตก่อนกลับมาถ่ายกับช่าง
ใช่
เออ
จริงๆต้องต้องเป็นคน ถ้าดูจากรูปมันจะเป็นสไตล์แบบเฮฮาต้องเป็นคนแบบบ้าๆบอๆนิดนึงคือ
อืม อืม
สามารถ ถ้าเป็นต้นไม้ก็ต้องทนแดดทนฝนนิดนึง
อ๋อใช่
คือต้องต้องเป็นต้นไม้ที่อยู่กลางแจ้งอะไรเงี้ย <laughs> คือต้องต้องลุยนิดนึง
อืมเฉกเช่นวันนี้
ใช่เพราะ เพราะจริงๆคนดูรูปจะมองว่ามัน happy มีความสุขแต่จริงๆแบบกว่าจะได้
อืม
moment นั้นมามันก็ต้องให้ฉุดกระชากลากถูอะไรเงี้ยเหมือนหลอกนิดนึงกว่าจะได้
อืม เออ
อาจจะมีความสุขแค่ชั่ววูบแค่นั้นแหละแล้วเราก็จับตรงนั้นมาเหมือนหลอกหลอกคู่บ่าวสาวคู่อื่นไปเรื่อยๆในภาพเราจะดูโอ้ยทำไมชีวิตมีความสุข
อืม อ๋อ นิดนึงมี movement อืม
แต่จริงๆมันก็จะลำบากหน่อย
อ๋อแล้วมีเคล็ดลับอะไรช่วยบิวไหมคะ
จริงๆคือการใช้ movement เงี้ยแล้วปกติก็เป็นคนเฮฮาร่าเริงอยู่แล้วเพราะนั้นมันก็เลยบวกกัน
อืม อ๋อ
ตอน <laughs> แมงวันแม่งแม่งบินอยู่ตรง
ได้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 
แมงวันเข้าคอ <laughs> แม่ง
อ๋อได้ไงมาแล้วคู่บ่าวสาวของเราโอเค
เออ
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่วิวธรรมชาติบ้าง
ใช่ ใช่เป็น
โอเค
มิกกันมิกกัน
อืมระหว่างในเมืองธรรมชาติไหนยาวกันคะ
ธรรมชาติจะยากกว่าเพราะว่ามันมันได้สวยแต่ว่าเราต้องนึก
อืม
angle เยอะขึ้นเพราะในเมืองเราเดินไปเรื่อยๆเจออะไรก็ถ่ายได้เลยแต่ถ้าธรรมชาตินี่ต้องต้องเล่นกับตัวบ่าวสาวจะเป็นส่วนใหญ่
อืม อืม โอเคบ่าวสาวพร้อม โอเค
ไม่ไม่ได้ไปด้วยฮะ
ไปค่ะ ไปดิ
อ๋อเหรอ
ไม่ให้น้องไปเหรอ
อ๋อไปฮะ
ไป
พูดเหมือนไล่
ค่ะก็สำหรับในช่วงบ่ายนะคะวันนี้เราก็มาถ่ายพวกโซนธรรมชาติเนาะนอกจากถ่ายในเมืองแล้วก็แต่ตอนนี้คือ location ที่ดูไว้เนี่ยลมมันค่อนข้างแรงแล้วก็เริ่มมีฝนแล้วก็ยังมีพื้นที่มันยังเป็นพื้นที่ที่รถเข้าออกเยอะมันก็ไม่สะดวก ทีเนี้ยก็เลยจะไปอีก location หนึ่งที่ดูไว้ซึ่งน่าจะชัวร์กว่านะคะ นี่ก็คือข้อจำกัดอย่างหนึ่งของการถ่ายรูปพรีเวดดิ้งนอกสถานที่นะคะ ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าฝนตกวันนี้เราก็เลยต้อง จบการออกกองถ่ายรูป พรีเวดดิ้ง แต่เพียงเท่านี้นะคะ ซึ่ง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมาถ่ายซ่อมกันอีกทีนึงตามปกติอะค่ะก็จะดู location หนึ่งวันแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ถ่ายลุยกันเต็มที่ตาม plan จะถึงแสงเย็นเลยนะคะแต่ว่าฟ้าฝนไม่เป็นใจ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่ง วันสำหรับการติดตามกองของ คุณสานิตนะครับในการถ่าย พรีเวดดิ้ง นะครับ ก็ทุกคนทั้งช่างภาพเองและทีมงานเองก็คือเป็นกันเองมากนะครับก็ช่วยกันทำให้บรรยากาศในการถ่ายรูปสนุกสนานนะครับเพื่อรูปที่มันจะออกมาดีนะครับใครสนใจก็ลองติดต่อดูที่ใน Facebook นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ